สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่าอะกลับมาเกม Metal Gear Solid นะฮะเฮ้ย Metal Gear Solid Gear Metal Gear Rising ใน part ที่
Cargo's all set to go, sir.
part ที่อะไรวะ
Excellent.
part ที่ 9 เปล่าวะ
Commencing takeoff in semi-auto mode.
part ที่ 9หรือ part ที่ 7 วะจำไม่ได้ละนะก็เป็นไฟล์ R05 ฮะ นะตอนนี้ด็อกเตอร์มารับไรเดนแล้วฮะ จะรับไรเดนไปปากีสถานฮะ
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
Solis has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
<laughs> I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith.
สายจอยไปพันกับ สายไมค์กู อะไรวะ
Scheiße! Two bogies closing fast!
Is it?
มีอะไร มา
Who else? The flight pattern suggests unmanned MQ-320s.
โอ้โห UG อะ เป็นแนวบินนะเครื่องบิน ไร้คนขับ
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
อันนี้เป็นเครื่องบินฮอขนส่งนะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากหนี
Missiles incoming!
มีสายมาแล้ว จริงโอ้ ยิง EMP ฮะ
EMP?
EMP เหรอ
Yes, but not strong enough to take out the drone.
อ๋อก็คือใช่เป็น EMP จริงแต่ว่ามันไม่สามารถ ทำให้พวกโดรนสองตัวนี้หล่นลงมาได้ฮะพัง ได้
Here they come!
มันมาแล้ว
I'll handle this.
Raiden,
เดี๋ยวกูจัดการเองอะ
have a nice flight.
<laughs>
And people say Germans aren't funny.
เฮ้ยจะโดดลงใส่เครื่องบินเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเทพเกินนี่ โอ้ไรเดนแม่งเทพเกิน ทำการสแกนหาสมองครับ target นั่นไงเจอแล้ว เสียบจึก ควบคุมเรียบร้อยครับโหจากไฟแดงกลายเป็นไฟน้ำเงินเลย
Bring the chopper around!
เยี่ยม หลังเฉียวนิดเดียว เฮ้อ ชักดาวมาแล้วทำอะไรวะ โอ้ยเยโดจะโชว์เทพ ด้วยพลังแห่งจันทราข้าจะลงทันแกเอง ผ่าปลากระเบนไปสองซีก เชี่ยเทพเกินว่ะ เทพสัสๆเลย <laughs> แม่งเทพสัสๆ อ้าวไอตัวที่เราบังคับอยู่ก็จะพังแล้ว โอเคด็อกเตอร์กลับมา
Said than done, you know.
ไม่จะกระโดดกลับเข้าไปที่ฮอนี่นะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบพัดนะเว้ย มึงจะเทพเกินไปแล้ว เฮ้ย ใบพัดเฉียดปลายคาง เอ้ยเกาะหอได้เว้ยเฮ้ยสุดยอดว่ะ แต่อย่าลืมไปนะไซบอกตัวหนักนะครับ ไม่ให้ตัวเบานะฮะ โดไปหมดเลย เอาล่วง ไรเดน ด็อกเตอร์ลงไปช่วยครับ เฮ้ยเจออะไรวะ อ๋อพวกไซบอกเล็ง missile มาครับ เอาชิบหายแล้ว ต้องขับหลบออกไปฮะ
I am sorry, my friend.
ขอโทษนะเพื่อนรัก
Your sacrifice will not be forgotten.
ไอ้ เหี้ยทำอย่างไรเล่นตายแล้วเหี้ย <laughs> ทำกันอย่างไรเล่นตายแล้ว
That was quite the fall, Raiden. I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver.
พวก อ้าวนี่มันเจอแล้วเว้ย ไหนตกมาทั้งขนาดนี้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็น เออใจเย็นเออใจเย็นเออใจเย็นเออ เออโอ้แม่งมาหลายทางเกินใจเย็นดิ เออเออ เออ สับแม่งงี้เลยเออสับแม่งงี้เลย เออ โจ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  เชื่อเอาเชื่อ เออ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  โอ้โหไม่สองทางเลยวะเฮ้ย มึงมาทีละทางเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เห็นมีคนบอกผมหลายคนแล้วฮะว่าพี่ ให้ใช้ Fox Blade ดิพี่ มันมีคนบอกเกย์นะชื่อดาบนะดาบ Gray Fox ดาบ Gray Fox ไม่ใช่อะมันชื่อ Fox Blade นะมาดูนะ เนี่ย อาจจะเนี่ยชื่อ Fox Blade ครับ เนี่ยฮะมันชื่อ Fox Blade ดาบนี้นะฮะชื่อ Fox Blade ไม่ใช่ชื่อดาบ Gray Fox นะฮะถึงแม้ว่าไอ้ Gray Fox จะเป็นคนใช้ก็เถอะนะฮะ จำไว้นะครับ กดใช้แต่เมื่อไหร่วะ
That was quite the fall, Raiden. I'm glad to see that you are all right.
เอาใหม่เลย
It's time you got out of Denver.
Enemy sighted. อือหือ มาตัวไหนตีเข้ามาก่อน เฮ้ยกันไม่ทัน ชิบหาย เฮ้ยเอ้ากูมึนเอง ตัวนี้ก่อน เรียบร้อย พ่องตาย yes เอาว้าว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  เอา มันสับทหารธรรมดาทีเดียวขาดเลยเว้ย แต่ถ้าเกิดทหารใส่เกราะมันไม่ขาด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมกะจังหวะไม่ค่อยถูกแล้วว่ะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนมันช้าไปหรืออะไรสักอย่างกันอะ สับแม่ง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  สับแม่ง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  หลุดทีละชิ้นหลุดทีละชิ้นน่ะเอาดิ เรียบร้อยอะ โอ้แรงเน่าแน่นอนนะ แรงบีไปเดี๋ยวจ้ะ ช่างมัน ฉันไม่แคร์
Raiden, are you all right?
มีของ ไหมแถวนี้ เฮ้ยปลอดภัยไหม
I can handle this. You just get those brains out of here.
And what will you do?
Get out of here and to the launch site.
Ah, the young ladies' company, yeah? How fortunate they are in Colorado, too.
Yeah, shouldn't take more than 2 hours with a set of wheels. Guess I'll just have to borrow some. A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or...
I know. Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal. What's left of it.
เราก็จะตายเอา เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการ stealth ดูเป็นไงครับ นะฮะ แวบ เดี๋ยวเราจะ stealth นะฮะ <laughs> เออ เดี๋ยวเรา stealth ฆ่าฮะ ตรงนั้นตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวฆ่าฝั่งนู้นก่อนแล้วกันฮะ ให้ร้อยมันหันหลังก่อน ไรเดนจะตายจะเป็นอย่างเงี้ยฮะติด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  ฮ่าฮ่า หวัดดีเพื่อนฝูง เอามา get on yes แอบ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 แวบ <laughs> แอบในกล่องฮะมุก Metal Gear Solid ฮะแหมป่าสเน็กเคยสอนไรเดนไว้ฮะ <laughs> อาจจะ เฮ้ยมันมาแอบตรงนี้ว่ะ รอมันหันหลังก่อน อ่าฮะ เสร็จกูแน่นอน แน่นอน โดน อ้าว เออ ไม่สับไม่โดนวะ เป็นชิ้นไป ไหนวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วุ๊บ แหมมาพอดีเลย นะครับ เธอกล่องเธอไม่เห็นเหรอ เธอเห็นกล่องไหม เธอเอาเชี่ยมุมกล้องโอ้มุมกล้องกู เธอเห็นกล่องไหม ไม่เห็นกล่องใช่ไหมไม่เห็นกล่องอะเป็นชิ้นได้สัตว์ พ่อตาย yes หาของก่อนฮะ เย้ well done หาของก่อนฮะ Rocket Launcher Repair อ่าฮะ EM Grenade ฮะเอาหายหมดฮะ มันต้องใช้แน่นอน โชะเปิดมา อาจจะ เป็น BP 500 500 วิ่งไปแล้วกัน มาณจุดนี้นะฮะ เอ๊ะ มีคนเห็นเว้ย มีคนเห็นเว้ย ดีแจ้ดีแจ้ ฆ่านี่ก่อน โอ้ยชิตเต็มเต็มดอก อืมอืม อืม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  เอ้ยมันโอ้โหมุมกล้องกูมองไม่เห็นเลย เอากำ แป๊บหนึ่งฮะ หมั่นไส้มันละ ยิงแม่งเลย <laughs> ยิงแม่งเลย เฮ้ยใจเย็นดิ เออโดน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 อย่างนี้มีโดน แขนขาดแล้วโดนโดน เจอ Frog Blade Frog Blade เอาโดนปืนซัดจนมึนเลยกู โอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ อ้าวตายเลย เออ Frog Blade ตัดทีเดียวขาดเลยเว้ย ก็ดี <laughs> อืมอืมอืม วู้ฮู้ แม่ มันก็ออกจากแนวโกงไปนิดนึงนะ แต่ก็เร็วดีนะ
Raiden, hurry!
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนอันนี้ก่อน
It may be an RLV, but it still needs time to accelerate and decelerate from first cosmic velocity. It could require more than 30 minutes to get to Pakistan.
จ้ารอแป๊บหนึ่งนะ มึงกระจ้ว นี่ตัดขาดให้หมด ดีแจ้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  เออ เออเออ ตัดขายหมดตัดขายหมดตัดขายหมด อะไรลูกเออขาด มีอะไรวะ เรียบร้อย ดูสแกนดูได้มีของไหม น่าไง อ่าฮะ ไม่มีอะไรไว้ ลงไปข้างล่างเลยครับ เฮ้ย เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง ลงมา เฮ้ย ไปขาดเลยครับลงมา เออลงมาแล้วครับ เราเล่นนี่ดีกว่าฮะ <laughs> บาซูก้ายิงแม่งเลย รู้สึกจะมีตัวแอบอยู่นั้นนะฮะ เออ ยิงเว้ย เออล่วงไป แล้วอีกตัวหนึ่ง ยิงเว้ย มีให้ต้องใช้ก็ต้องใช้ฮะเออ เขามีใช้เราก็ใช้เดี๋ยว สับแม่งก่อนเลย เอาเฮ้ย ระวังดีหวัดดีเธอหวัดดี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เข้ามา เฮ้ยเชี่ยทำไมมันไม่กันให้กูวะ เหมือนวิ่งไม่ถูกทาง อยู่ไหนวะมองไม่เห็น เฮ้ย มา เฮ้ย ใช้ EMP เหรอ เออ เออ เออโจ๊ะ โอ้ย มึนมึนมึน เอ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยEMP ลบ เออมา อุ้ยเชี่ย ไอ้ EMP แก เอายิงโดนหลังกันเองเว้ย ก็ดี เฮ้ยสวนกลับไม่ทัน สวนกลับไม่โดนอ่ะ เออ เออ เอาจะเต้นเบรกบีบอยทำไมเนี่ย สับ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  เอ้ยตายยัง มึงไม่ตายตายสิ ตายไหม ไม่ตายขาขาดก็ไม่ตาย อยู่ทำไมหน่อยกระจัวเอ้ย พังงาบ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  พังงาบพังงาบ สับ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  เจาะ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  เรียบร้อยครับ แรงสี่มากาก <laughs> ตัดไม้เป็นชิ้นๆตัดล่มเป็นแผ่นๆนะฮะ
I've located a route with relatively light security. I will mark the heading on your Soliton radar.
มีนี่ตัวจับอยู่ฮะ มีสายยิงแม่ง เพื่อความสะใจ สวัสดีเธอ อ้าวรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วสินะ อ้าวตายเลยกำ เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เชี่ย มึงมานอนแบบนี้เนี่ย ดีจ้า เฮ้ยหุ่นยนต์จะหนีดิ ยูจีถ้าเปล่ามึงอะ เออจิ้มจิ้มแม่ง สับเกาะสับเกาะออกสับเกาะออก เออ ชัวชัว เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด ขาสั่นเลยเอาเชี่ย ดีแจ้ กูก็มี นะ โอ้ โอ้ เอาเชี่ย เออ เออ โดนดิครับ สับ เอามา Get on yes หมดยัง จะแมะ Let's go
Raiden, I will join you in Pakistan. I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the city. I will contact you when I am on the ground.
อือฮึ เฮ้ยมีศัตรูเว้ย เอา EMP แย่งโยนใส่มัน ระเบิด EM อยู่ไหน ดีเจ อ่าฮะโอ้โหตีน มาดิเอาเฮ้ยมันจะจับกูมันจะจับกูหลบก่อนหลบก่อน วาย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  เออกันก่อนสับ เฮ้ยอือหือ เฮ้ย กันแป๊บไม่กันวะ เฮ้ยหลบก่อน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 อย่าจับเขาอย่าจับเขาอย่าจับเขา กันแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดิ เออ เอ้ย โอ้ย อือหือ เอ้ยไม่ยอมหรอกครับ ตัดแขนขาดแม่งเออ อืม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  กันเหรอกันเหรอกันเหรอ เออ แขนขาดสองข้างแล้วมึง ขาขาดเรียบร้อยครับ Yeah.
You have escaped the pursuit?
ออก มายัง
Seems like it.
You have passed the last of the barricades. Save your strength. Find a vehicle.
หารถได้เลย เฮ้ยเห็นแล้ววะ ถังน้ำมันแบบนี้ chopper แน่นอน
That should do nicely.
ผมว่าคนอันนี้ก็จะแจ่มนะดู แจ่มแจ๋ว ไรเดนครับ chopper โด่งเข้ามาซะงั้น <laughs> I need you bike ฉันต้องการรถของคุณนะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะ <laughs> อ่ะโอ้โห part นี้จบเร็วจังวะ แต่จริงน่าจะเร็วกว่านี้นะพลาดไปหลายอย่าง หลายอย่างจริงนะ ก็ขอขอบคุณนะใครที่ติดตามชมนะเจอกันใน part ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า